ห้าหกวันได้ไหม เดี๋ยวนะขอแอบแบบดูรู้สึกแบบไปนานอะมันหลายวันมากอะ แต่นะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าใช่ปะ เรา อ๋อ มาไลฟ์ล่าสุดเนี่ยก็คือตอนที่มาช้อปปิ้งนะคะ มาช้อปปิ้งคือ อี พี สิบเอ็ด ห้าวันที่แล้วนะ โอ้ รู้สึกว่าแบบทำไมเวลามันแบบ ห้าวันนี้รู้สึกทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอ้ เนาะ จริงๆก็แค่ห้าวันเองเนาะ แต่มันเป็นห้าวันที่รู้สึกนานนาน ไลฟ์ขึ้นไหมเนี่ย อ่า โอเค เสียงมาไหมเอ่ย โอเค เสียงมาแล้วนะคะ วันนี้เกิดอยากจะไลฟ์ค่ะ เกิดอยากจะไลฟ์ขึ้นมาเพราะว่าคิดถึงนะคะ ง่ายๆคือคิดถึงค่ะ วันนี้ดูไลฟ์ของคุณมิวกี้ปรายานะคะ โอ้โห เป็นไลฟ์ที่แบบคนดูแบบ ห้าพัน กว่าคน หกพัน คนนะ ไลฟ์แบบว่า ช้อปปิ้งอะ ไลฟ์ขายแบบ เสื้อผ้าของตัวเองอย่างนี้นะ ดูแล้วแบบโห เป็น เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เลยนะคะ ว่าแบบโอ้โห เป็นไลฟ์ที่คนดูเยอะมากจริงๆนะ ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นแบบว่าสอนเนื้อหาอะไรนะคะ เป็นการช้อปปิ้งล้วนๆนะ ทั้งแบบว่าของแบรนด์เนมนะคะ มีตั้งแต่หลักร้อยจนหลักหมื่นนะคะ จนหลักล้านก็มีนะคะ ขายกระเป๋ากัน เออ สนุกสนานดี ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เราห่างหายการไลฟ์ไปหลายวัน ก็เลย ขอสักนิดนึงนะคะ มาไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้านะคะ ด้วยความคิดถึงนะคะ ก็ ขอสักนิดนึงนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์นะคะ เพราะว่ากำลังเตรียมนะคะ เตรียมคลาสนะคะ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมเนื้อหาที่จะสอนพรุ่งนี้นะคะ ใน Money in Action พรุ่งนี้เป็น คอร์สแบบว่า เวิร์กช็อปแบบ Exclusive มากๆนะคะ จับมือทำกันเลยทีเดียว พรุ่งนี้ก็สอนผ่าน Zoom นะคะ นักเรียนแบบ private สุดๆ นะ เป็นกลุ่มปิดนะคะ เป็น Zoom ถามตอบกันในเรื่องของการเงิน การ manage เงิน การดูแลเงินของตัวเองทำยังไงให้งอกเงยนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมการสอนนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจมาไลฟ์นะ แต่ว่าคิดถึงก็เลยมาไลฟ์ให้หายคิดถึงนิดนึงนะคะ ไหนๆวันนี้ก็แบบว่าแต่งหน้าแล้วแต่งตัวสวยแล้วตั้งแต่เช้านะคะ เพราะว่าอัดคลิปนะคะ ที่เป็น Welcome ของในกลุ่ม Money in Action นะคะ แล้วก็เป็นอัดคลิปที่ สำหรับให้เตรียมตัวนะ ที่จะเรียนพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยอ่ะไหนๆสวยแล้วจ้า แต่งตัวสวยแล้ว แต่งหน้าสวยแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงสวยอยู่ก็เลยอ่ะสักนิดนึงนะคะ ไลฟ์หน่อยไม่ให้เสียของ นะคะอ่ะวันนี้ ก็ นะเหงาค่ะอยู่คนเดียวเหงาก็มาแอบมาคุยกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะไปทำงานต่อนะคะ ไปเตรียมการสอนต่อนะ เพราะว่า มีหลายสิ่งที่ต้องเตรียมมากๆนะ อ่ะวันนี้ ก็เห็นนะคะ ในเรื่องของ โหยอดโควิดเนาะ ยอดของโควิดคนที่ติดเชื้อนะคะ ได้ฟังคุณฟลุ๊กเกิกพลนะคะ ในในคลิปเนาะ วันนี้ได้เห็นคลิปหลายอันก็ รู้สึกว่าแบบ เออ รอบนี้นี่มัน มันหนักมากเนาะ มันหนักมาก มันเหมือน มันเหมือนช่วง เอ่อ รอบแรกเลยนะคะ แล้วก็ ปกติไม่ค่อยได้ดูข่าวพวกนี้เนาะ รู้สึกว่าดูแล้วเรา หดหู่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้แบบรับพลังงานลบๆ แต่รู้ว่าโอเครอบนี้มันซีเรียสนะคะ ก็จะมี เอ่อ คนนั้นมาบอก คนนี้มาบอกนะ เอาตอนนี้ค่ะ โอเค ลูกมาบอกว่า มาม่าไม่ให้ไปนั่งร้านอาหารแล้วนะ เขาไม่ให้ให้นั่งร้านอาหารแล้ว อ๋อ โอเค โอเค ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่ค่อยได้เสพข่าว อ่ะ เนาะ ก็ส่งผลให้เรารู้สึกว่า ตอนนี้ คนต้องการทั้งกำลังใจ ต้องการทั้งทางออกนะคะ ต้องการที่จะ แก้ ปัญหานะคะ แก้ปัญหา ก็ได้อ่านโพสต์อันนึงนะคะ ของคุณยิ้มนะคะ เอ่อ เจ้าของ แบรนด์ Hamburger Studio นะ เพิ่งอ่านเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ ก็ เอ่อ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่คนพิมชอบมากๆเลยนะคะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่สวยมาก สาขาแรกอยู่ที่สยามสแควร์นะคะ สาขาสยามสแควร์ เอ่อ สาขาที่สองนะคะ ไปเปิดที่ Emporium นะคะ Emporium เพิ่งเปิด สอง เดือนก่อนที่โควิดจะมา ก็คือปลายปี ปลายปี หนึ่งเก้านะคะ พวกพี่มีโอกาสไปเดินไปช้อปปิ้งอยู่นะคะ ที่ ที่ เอ็มควอเทียร์ นะคะ ที่ เอ็มควอเทียร์ เอ่อ สาขานั้นเพิ่งรู้นะ เพิ่งได้อ่านเมื่อกี้เพิ่งรู้ว่าสาขานั้นลงทุนไป เจ็ด ล้านบาท เจ็ด ล้านบาทนะคะ เปิดได้ปีครึ่ง เปิดได้ปีครึ่ง แต่คือเปิดแบบ ที่มีลูกค้ามาแค่ประมาณ สองสาม เดือนเองอะ พอโควิดมาเนี่ยมันก็ต้องถูกปิดห้างใช่ปะ แล้วก็ยาวมาถึงตอนนี้คือปีครึ่งนะคะ ที่ขาดทุนนะ ที่พยายามแบบว่ายื้อจนแบบที่สุดแล้วนะคะ ก็เป็น อ่า สาขาหนึ่งที่กำลังจะต้องปิดตัวลงนะคะ ก่อนที่ คุณยิ้มบอกว่าก่อนที่เขาจะได้แสดงศักยภาพของคนไทยในการบริหารแบรนด์ที่เป็น House Brand แต่ขึ้นไปอยู่ใน Luxury Shopping Mall เนาะ ก็เสียดายเหมือนกันนะคะ อ่า แล้วก็มีแพลนที่จะเปิดอีกที่หนึ่ง เมื่อกี้อ่านแล้วจำไม่ได้นะคะ ก็ ก็เลย อ่า อันนั้นประมาณ แปด ล้าน เอ๊ะ เปิดไปแล้วไหม จำไม่ได้แต่ว่าเป็นสองสาขาที่ลงทุนไปเยอะมากๆนะคะ ซึ่งก็เลยเห็นเลยว่าแบบตอนนี้เจ้าของธุรกิจหลายๆท่านเนี่ยค่ะ จะต้องมีการปรับตัว ต้องมีการตัดสินใจหลายๆอย่างนะคะ ที่จะต้องปิดสาขาบางสาขาลง หรือต้องปลดพนักงานบางคนบางจำนวนลงเนาะ มันเป็นช่วงที่ยากลำบากในการตัดสินใจนะคะ แน่นอนค่ะในฐานะเจ้าของธุรกิจเราก็มีบริษัทเนาะ เราก็เคยมีลูกน้อง มันไม่ง่ายเลยนะคะ มันไม่ง่ายเลยในการที่เราจะต้องเชิญใครบางคนออกไป มันไม่ง่ายเลยกับการที่ต้องไปบอกเขาว่า วันนี้คือพี่ไม่สามารถจ้างเธอต่อไปได้ มันลำบากใจมากๆนะ ของคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเห็นว่าตอนเนี้ยหลายคนนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะ เจ้าของธุรกิจ หรือคนทำงานอาชีพอิสระ ต้องการกำลังใจค่ะ ต้องการกำลังใจนะ ที่จะแบบฝ่าฟันวิกฤตรอบนี้รอบที่สามนะคะ สวัสดีค่ะพี่บีนะคะ พี่บี ผอมลงเปล่านะคะ ผอมเหมือนเดิม <laughs> ผอมเหมือนเดิมค่ะนะคะ มากำลังใจใจหัวใจมารัวๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่บีนะคะ มีเห็นครูอุ๋ยนะคะ สวัสดีนะคะ เออ ตอนนี้ก็มันเป็นช่วงท้าทายนะ เป็นความท้าทายของคนทั้งพนักงานนะคะ ทั้งเจ้าของกิจการเนาะ อืม ที่จะฝ่าฟันรับมือจัดการแก้ปัญหานะ แต่ว่าถ้าเรามองในแง่ดีนะ ถ้าเรามองในแง่ดี สิ่งเนี้ยสถานการณ์เนี้ยมันเป็นบททดสอบที่แบบยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่มากๆ ซึ่งถ้าเราสามารถผ่านมันไปได้ค่ะ ถ้าคุณสามารถผ่านสถานการณ์นี้อยู่รอดในสถานการณ์นี้ไปได้ คุณคิดดูสิ ว่าคุณเจ๋งขนาดไหนอะ เออ มันไม่ง่ายเลยนะ กับการหาเงินในช่วงนี้นะคะ คือแผนนะบางทีมันวางมาแผน A แผน B แผน C ตอนนี้อาจจะต้องไปถึงแผน F แล้วมั้งที่มันจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คืออันนึงสิ่งที่ได้คือวันนี้คนทำธุรกิจหรือแม้แต่คนทำงานประจำหรือฟรีแลนซ์เองนะคะ เราคือการที่ต้อง flexible อะสิ่งนี้ที่พิมเห็นเลยนะมันเนี่ยมันปิ๊งแวบขึ้นมาที่แบบความยืดหยุ่นความ flexible อะค่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญอะในสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่รู้เลยจริงๆว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้รัฐบาลจะประกาศอะไรออกมา จะมีทิศทางมีทิศทาง มีแนวทาง มีกฎระเบียบอะไรที่ประกาศออกมา ไม่รู้เลยนะ นี่คือความไม่แน่นอนที่มันใกล้ตัวมากๆ เมื่อก่อนหน้านี้ก่อนโควิดนะคะ ย้อนไปอ่ะ เราพูดถึงความไม่แน่นอนบางทีมันไม่ค่อยรู้สึกไง มันไม่ค่อยรู้สึกเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตฉันอะไรมันก็แน่นอนเพราะอะไร ฉันทำงานทำงานประจำมาก็ดีแสนดีก็ได้เงินเดือนมาตลอดถูกปะ เจ้านายก็ดีดูแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เราก็ไม่ได้ทำตัวให้มีปัญหาถูกปะ หรือคนทำธุรกิจก็รันกิจการมาได้ดีตลอดไม่ คือมันไม่เห็นเลยอะว่ามันจะมีปัญหารออยู่ในอนาคต เออ ใช่ปะ แล้วเราก็รู้สึกว่าธุรกิจเราดีมาตลอดมันเป็นความแน่นอนอะในใจเราอะค่ะ แต่แน่นอนค่ะ ความแน่นอนไม่เคยมีอยู่จริง มันคือความแน่นอนบนความไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วมันก็เกิดแบบนี้มาหลายรอบต่อหลายรอบแล้ว แต่ แต่มันอาจจะไม่ร้ายแรงพอนะคะ มันอาจจะไม่ร้ายแรงพอที่เราจะปรับตัว หมายความว่า โอเค เหมือน เหมือน เอ่อ ที่เขาชอบเล่าใช่ป่ะว่ามีหม้อน้ำร้อนอะ มีกบนะคะ อ่ะ ถ้าเราตั้ง เรียกอะไร หม้อน้ำร้อนเนาะ อ่ะ มีหม้อน้ำแล้วให้กบลงไปอยู่ในนั้นนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเปิดไฟนะ แบบไฟ ตั้งไฟแบบอ่อนๆอ่ะ อ่ะ ค่อยๆให้อุณหภูมิน้ำมันอุ่นขึ้น อุ่นขึ้น อุ่นขึ้น กบก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย น้ำอุ่นดีจังเลย สบายจังเลย ก็แช่น้ำอุ่นแบบ โอ๊ย ลันลาชีวิตฉันสบาย ใช่ปะ เออ แต่เวลาที่อุณหภูมิมันสะสมมากขึ้น มากขึ้นนะคะ เปิดไปนานๆ จากน้ำอุ่นๆ มันก็ค่อยร้อนขึ้น ร้อนขึ้น ร้อนขึ้น กบก็จะรู้สึกว่าแบบ เออ น้ำมันแบบ เออ อุ่นขึ้น ร้อนขึ้นนะ แต่มันก็ยังอยู่ได้นะ มันก็ยังสบายอยู่ เพราะอะไร เพราะว่าร่างกายมันมีการปรับตัวปรับอุณหภูมินะคะ เหมือนเวลาที่เราแบบแช่น้ำร้อนอะ แช่น้ำร้อน เอา ไปอาบน้ำไปออนเซ็นอย่างเงี้ย เราก็แรกๆเราก็รู้สึกว่ามันร้อนใช่ป่ะ เพราะอุณหภูมิมันมันมีอุณหภูมิสูงมาในระดับหนึ่งแล้ว แต่พอเราลงไปแช่สักพักอะร่างกายมันปรับตัวได้ใช่ไหม เราก็หายร้อน มันก็แบบอุ่นมันสบาย นี่เหมือนกันค่ะ อันนี้เริ่มจากแบบน้ำธรรมดาแล้วค่อยๆสะสมอุณหภูมิเพิ่มขึ้น คือมันสบาย มันอุ่นนะ มันเริ่มร้อนนิดๆนะ แต่มันก็สบายนะ เนี่ยค่ะเราใช้ชีวิตมาแบบนี้ สักพักค่ะ พอมันเปิดเราก็เพิ่มอุณหภูมิเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สักพักกบก็ตายค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าหนีไม่ทันค่ะ มันเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆ จนแบบเราอยู่ในจุดสบายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนไปรู้อีกทีคือ ตายแล้วอะ ตายแล้วอะ กระโดดหนีไม่ทันแล้วอะ นะ จนถึงจุดหนึ่งที่แบบน้ำมันร้อนมาก กบมันก็ทนไม่ไหว แต่มันก็ไม่รู้ตัวไง เหมือนกันค่ะ เราอะใช้ชีวิตกันมาแบบนี้ เราทำใช้ชีวิตในการทำงานมาแบบนี้ พิมเป็นคนหนึ่งที่เป็นอดีตพนักงานประจำนะ พิมทำงานตั้งแต่อายุ สิบเก้า พิมจบ พิมจบมหาวิทยาลัยนะคะ ตอนอายุ สิบเก้า อืม ปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อายุ สิบเก้า แล้วเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ สิบเก้า ทำมาจนงานสุดท้ายอ่ะ งานสุดท้ายอะค่ะ พิมลาออกมาตอนที่ท้องลูกคนแรกนะคะ ก็คือตอนที่อายุ สามสิบสอง ลบสิบเก้า นี่ถึงกับต้องกดเครื่องคิดเลข ทำงาน สิบสาม ปีค่ะ สิบสาม ปีกับการที่เป็นพนักงานแบบที่ loyalty มากนะคะ มั่นคงรักบริษัทมากนะคะ เออ ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนงานตั้งแต่งานแรกเลยนะ ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนงานนะคะ ไม่มีที่ไหนซื้อตัวได้นะคะ เพราะไม่ คือรู้สึกแบบ เฮ้ย เราให้คำมั่นสัญญากับที่นี่ไว้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ไม่อยากไปไหนอะ มันก็เหมือนเป็นกบที่สบายใช่ปะ วันดีคืนดีก็มีเหตุ มีเหตุที่ทำ ที่เราไม่ได้วางแผนไว้ แล้วเราก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไม่คิดว่าเจ้านายจะจากที่แบบดีมากๆ ขึ้นเงินเดือนแบบให้ทุกปีเยอะมาก แต่บอกว่าเป็นเลขานายใช่ปะ อยู่ดีๆก็แบบ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เคยตกลงไว้เลย แล้วเราก็รู้สึกเฟล แล้วเราก็ตัดสินใจที่จะออกจากงานทันที รู้สึกเสียใจอะ เสียใจมาก แล้วก็เฟลกับเขามากอะไรเงี้ย ก็เลยออกทันที คือไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า รู้สึกว่าแบบ ฉันใจที่เราให้ไป ที่เรา loyalty ไป เรารู้สึกว่าเราถูกทำร้าย เราถูกทำร้ายหัวใจ เออ รู้สึกเสียดายเวลา อารมณ์นี้เลยนะคะ เนี่ย คือความแน่นอนบนความไม่แน่นอนนะคะ ไม่รู้เลยจริงๆว่าอะไรที่จะเป็นเหตุให้งานที่เราทำอยู่มันไม่อยู่นะคะ ไม่ด้วยเหตุของสถานการณ์นะคะ ไม่ได้ปัญหาของสถานการณ์ก็ปัญหาของคนเนี่ยค่ะ มันมีอยู่สองอย่างนะ เรื่องของคนไม่คนภายนอกก็คนภายในนะ ที่ทำให้มันเกิดปัญหาเกิดการเปลี่ยนแปลง มีแค่นี้เลยนะคะ ถ้าเราเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจนะคะ มันก็จะง่ายในการจัดการ เพราะมันมีอยู่แค่นี้ปัจจัยมีแค่สามอันนะ ที่เราจะรับมือจัดการ ที่เราจะหาทางออกของปัญหาที่เราจะ เอ่อ เตรียม exit plan นะคะ อ่า มีทางออก หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น choice ไว้ ถ้าหนึ่งไม่ได้จะไปสอง ถ้าสองไม่ได้จะไปสามนะ แต่หลายๆคนค่ะ หลายๆคน เราไม่เคยแม้แต่จะมี exit plan แม้แต่ทางออกเดียว ใช่ไหม จริงไม่จริง ใช่ไหมคะ หลายๆคนทำงานมีความสุข แฮปปี้ดีดีดา ก็ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ เออ หวังว่าสักวันหนึ่งจะยังได้ทำงานอยู่ นึกออกปะ คือเราก็ทำงานไปเรื่อยๆ เราก็คิดในแง่บวก นึกออกปะ เราก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะระแวดระวังภัยที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็เนี่ยเป็นอันนึงที่ตอนนี้ค่ะ สถานการณ์โควิดมันทำให้คนน่ะต้องตระหนักความเชื่อเรื่องของความแน่นอนอาจจะต้องทิ้งไปได้แล้วนะคะ ชีวิตคือความไม่แน่นอน สิ่งที่เราทำได้เราต้อง flexible เราต้องยืดหยุ่นนะคะ เราจะต้องยืดหยุ่น หมายความว่าเราจะยืดหยุ่นได้เมื่อไหร่ เราจะยืดหยุ่นได้ต่อเมื่อเรามีการวางแผนค่ะ เรามีการเตรียมการนะ เรามีการวางแผนว่าถ้ามันเกิดเหตุอะไรบางอย่างขึ้น เราจะมี exit plan อย่างไร ทางที่หนึ่ง ทางที่สอง ทางที่สาม ทางที่สี่ จะมีทางแก้ยังไง เตรียมไว้ค่ะ โควิดมารอบนี้รอบที่สามแล้วนะคะ รอบที่สามแล้วนะคะ เราได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้างนะ เรายังคงเป็นกบที่คุ้นชินกับน้ำที่มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า ถ้าเรายังคงเป็นแบบนั้นอยู่แน่นอนตายแน่นอน ไม่ช้าก็เร็วตายแน่นอน แต่ถ้าวันนี้เราเริ่มรู้ตัวแล้วนะคะว่าเราจะต้องปรับตัว เราจะต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เปลี่ยนแปลง mindset เปลี่ยนแปลง skill set รวมถึงเปลี่ยนแปลง soul set ในยุคนี้นะคะ เรื่องของ mindset ไม่เพียงพอ เรื่อง skill set ไม่เพียงพออยู่ไม่รอดนะคะ คุณต้องมี soul set ที่ถูกต้องด้วย เรื่องของพลังงาน เรื่องของ energy เรื่องของภายในนะคะ ที่จะช่วยให้คุณอยู่รอดในสถานการณ์ที่ยากลำบาก นะ อันนี้แชร์จากแบบหัวใจเลยจากการที่เราได้เรียนเรื่องของพลังงาน ศาสตร์พลังงานเรียน mindset มาเยอะแยะอยู่ในแวดวงสัมมนานะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยเรียนก็เยอะนะคะ แต่สุดท้ายก็เอาตัวไม่รอดนะคะ เพราะว่าบางปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ระดับความคิด แต่มันอยู่ที่ระดับของจิตใต้สำนึกนะคะ อืม เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาต้องแก้ให้ถูกจุดนะ ถ้าบางทีอันนี้มันอาจจะเป็นปลายเหตุใช่ไหม จะแก้ให้หมดต้องแก้ที่ต้นเหตุ อ่า วันนี้ก็ เออ มาให้กำลังใจแล้วกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เจอทางออกสำหรับวิกฤตของแต่ละคนตอนนี้นะคะ อ่ะ อันนึงนะคะที่เป็นข้อความที่จะทิ้งท้ายไว้ให้นะสำหรับไลฟ์นี้นะคะสำหรับเหตุการณ์ตอนนี้นะ ก็การ์ดอันนี้นะคะ อ่า การ์ดอันนี้นะคะ อ่า คือ believe believe that you are enough เชื่อค่ะ เชื่อว่าคุณเพียงพอ คืออะไรนะคะ เชื่อว่าคุณเพียงพอ คุณมี มีมากพอ ดีพอ ฉันสามารถ ฉันดีพอ ฉันมีพอนะ If you believe that you are not enough, you will validate that belief and create a reality that you don't have enough. คือเราคิดอะไรเราก็ได้อย่างนั้นอะ ความหมายแบบนี้เลย คิดอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ ถ้าเราคิดว่าฉัน ฉันมีไม่เพียงพอ ฉันไม่เพียงพอ ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่สามารถพอ ฉันไม่สวยพอ แน่นอนค่ะ มันความเชื่อนี้นะคะ ความเชื่อที่มันเป็นจริงในหัวคุณอันนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความเป็นจริงที่เป็น reality ที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตคุณว่าคุณไม่เพียงพอ you don't have enough คุณไม่มีเพียงพอ หรือคุณมีไม่เพียงพอ คุณไม่เก่งพอ ไม่ดีพอ มีไม่มากพอ มีเงินไม่มากพอ รู้ไม่มากพอ นะ ไม่สามารถมากพอนะคะ เนี่ย ถ้าคุณเชื่อยังไงคุณก็ได้แบบนั้น ในความเป็นจริงมันจะเกิดตามนั้นเลย ตามที่คุณเชื่อ ตามความเชื่อของคุณนะคะ ดังนั้นนะคะ If you believe that you are more than enough, you will create more than enough in every part of your life. ถ้าวันนี้เรามีความเชื่อที่ว่าฉันมีมากเพียงพอ มากเกินพอด้วยซ้ำนะคะ ฉันมีมากเกินพอเนี่ย แน่นอนค่ะ เชื่ออะไรก็ create ได้แบบนั้นนะคะ ในความเป็นจริงคุณจะสามารถดึงดูดหรือสร้างให้มันเป็นจริงได้นะคะ ว่าคุณมีเหลือเฟือในทุกๆด้านของชีวิต คุณมีเหลือเฟือในทุกๆด้านของชีวิต คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ว่าคุณจะเลือกใช้ชุดความเชื่อแบบไหน ฉันมีไม่เพียงพอ กับฉันมีเหลือเฟือ คุณเลือกได้ วันนี้คุณจะใช้ชุดความคิดแบบไหนในการที่จะเผชิญกับปัญหาฝ่าวิกฤตนี้อีกครั้งหนึ่ง คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้ชุดความเชื่อด้านไหน และนั่นก็คือสิ่งที่กำหนดสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ คุณจะได้รับสิ่งนั้นตามสิ่งที่คุณเชื่อ พิมเชื่อนะคะว่าคุณทุกๆคนจะสามารถที่จะรับมือจัดการกับปัญหาหรือวิกฤตณตอนนี้กับโควิดตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของครอบครัว เรื่องของโอกาสต่างๆในชีวิตตอนนี้นะคะ พิมมั่นใจและพิมเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะสามารถมีทางออกของปัญหา สามารถแก้ปัญหานั้นได้นะคะ มันทุกปัญหามันมีทางออกค่ะ ถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณจะผ่านมันได้ คุณจะเจอทางออกมากกว่าหนึ่งทางนะคะ วันนี้แวะมาส่งกำลังใจกับแมสเสจอันนี้ค่ะ คุณดีเพียงพอ คุณเก่งเพียงพอ คุณสามารถมากพอ คุณสามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ส่งหัวใจให้ค่ะ แล้วก็ไว้มีโอกาสมาเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ที่เข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ